สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การควบคุมแมลงและหนอนที่ทำลายผลไม้ในระยะเริ่มสุก มีสมาชิกดังนี้
สวัสดีครับ ผมนาย Thanaphat Hongsibsong ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาการพลจรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติการอุธรรมใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทันพิมลบุญทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิวรรณ คันธบุตรค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากชุมชนมีการเพาะปลูกน้อยหน่าและจัดจำหน่าย ทำให้น้อยหน่า สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ แต่ในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนั้นกลับพบปัญหานั่นก็คือ น้อยหน่ามีรอยกัดกิน จากแมลงและสัตว์ที่ชอบกินผลไม้ค่ะ ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะนำสมุนไพรพื้นบ้านที่มีกลิ่นหอม และมีคุณสมบัติในการไล่แมลงมาทำเป็นสารสกัดเพื่อให้เกษตรกร ใช้ในการไล่แมลงและรักษาป้องกันผลของน้อยหน่าได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ เพื่อที่จะควบคุมแมลงและหนอนที่จะมาทำลายผลไม้ในระยะเริ่มสุกค่ะ
วิธีทำ 1. นำกระเทียม สะเดา และตะไคร้ไปตากให้แห้ง 2. นำสมุนไพรทั้ง 3 ชนิด ไปสับและบดให้ละเอียด แล้วนำไปใส่ภาชนะเพื่อแยกเป็นส่วน 3. นำเอทานอลและกรดแอซิติกเทลงในภาชนะที่แยกสมุนไพรทั้ง 3 ชนิด 4. ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วนำไปกรองใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ผลและสรุปการทดลอง สารสกัดจากกระเทียมและสะเดามีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน เนื่องจากบริเวณต้นน้อยหน่าไม่พบหนอนและแมลงอื่นๆ ข้อเสนอแนะ ควรใช้ปริมาณที่กำหนด เนื่องจากกลิ่นสารสกัดอาจจะแรงเกินไป ควรใส่ภาชนะที่เหมาะสมแก่การพ่นสารสกัด ควรผสมแป้งมันสำปะหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ